อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขับโชว์ขับโชว์ แซวสาวแซวสาว เฮ้ยรถกล้วยน่ารักดีว่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่
200
ได้ปะได้ปะความเร็วใช่ไหม
ใช่เร็วสองนี่ขนาดครึ่งนึงนะ
ค่าหมอ
ถ้าเกิด100%น่าจะ
100%เท่าไหร่พอรู้ไหมใบไหมมันแรงประมาณเท่าไหร่
อืมใบอะเคยขับอยู่ที่27แต่ว่าลอเรนเอาไปขับลอเรนบอกมันถึง 300แต่ว่ามันต้อง
โอ้โห ถือว่าแรงนะ
เป็นบางพื้นที่เท่านั้นนะ300อ่ะ
มันเป็นจังหวะเนินเนินมันลงหรือเปล่าหรือว่า
เนินใช่เนินลงอ่ะ
อ่าใช่
ก็เป็นไปได้นะ
ก็ถือว่าแรงนะ
แล้วมันเงียบเลยนะพี่มันเป็นไฟฟ้านะอันเนี้ย
เออมันเงียบเกินไปอะไม่สะใจเลยว่ะ
มัน เป็นไฟฟ้าแต่เราต้องไปเติมน้ำมันใช่ไหม
เฮ้ย อะไร ใช้ไฟฟ้าแต่ต้องเติมน้ำมัน
ไม่เสียงเสียงคล้ายๆไฟฟ้า <laughs> แต่มันต้องเติมน้ำมันใช่ไหม คันนี้
คันนี้คันนี้มันไม่ต้องเติมน้ำมันก็ได้ค่ะ
อะไอยูนิคอร์นอะนะ
ใช่ค่ะ
โหพี่สบายแล้ว ถ้าได้ขึ้นมาดิ
สาธุขอให้ได้
อืม
เออว่ะ
คุณนะ
ไปพี่ว่าแล้วเรา
มันก็มีน้ำมันรถอยู่นะ
ใช่แต่มันเป็นมันเสียงฟังก็ดูก็รู้ไหมว่ามันเป็นไฟฟ้ามันเงียบเงียบ
ใช่เสียงเหมือนสกูตเตอร์อะไม่มีเสียง
คัน คันนี้ไซโคนใช่ไหมใบไม้คันเนี้ย
ใช่ค่ะอันนี้ไซโคนแต่งแล้ว
อืม